หากเราตั้งใจปฏิบัติกรรมฐานทุกวันเราสามารถเปลี่ยนแปลงดวงชะตาหรืออยู่เหนือดวงได้ไหมครับได้แน่นอน อาตมาพิสูจน์ด้วยตัวเองมาแล้ว ในสมัยฆราวาสก่อนบวชเนี่ยอาตมาไปดู หมอดูที่ นี่เลยสำนัก โหราศาสตร์แห่งประเทศไทยหน้าวัดบวร เป็นสมาคมโหราศาสตร์แห่งประเทศไทยแล้วก็ดูผูกดวง หมอดูว่าดูดวงแล้วสั่นหน้าเลยลำบาก แทบยังไม่อยากทำนายเราเลยลำบาก จน นะ ยากจนไม่ได้มีอะไรคือทุกอย่าง ไม่ได้เด่นโดดเด่นอะไรเลยคือไม่เด่นอะไรเลยทางโลกอ่ะ และนี่อันเนี้ยก็ต้องขอบคุณหมอดูที่ทำนายอย่างนี้มันผลักให้เมื่อทางโลกไม่เด่นแล้วก็มาทางธรรมดีกว่ามันให้เราตัดสินใจมาทางนี้ง่าย แต่โอ้โหดีเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวจำรวยนะไอ้นี่รอไปสักอายุขนาดนี้ ไม่มีมาบวชหรอกครับรอใช้เงิน ดังนั้นในความทุกข์ของคุณเนี่ยมันกำลังซ่อนปริศนาธรรมอะไรบางอย่างถ้าคุณสงบและแปลให้ดีแต่คุณแปลนะตอนนั้นไม่ถูกเพราะจิตมันจะตก เพราะเราไม่คิดจะมาบวชเนี่ย แต่พอผ่านไปแล้วคุณมองย้อนหลังเขาเรียกว่าระลึกชาติได้คุณไล่ step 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 มาเลย อยู่ดีทำไมมันผลักมาทางนี้เว้ย ไม่มีเป้าหมายทางนี้เลยอย่างเงี้ยอย่างหลวงพ่อเนี่ยเห็นไหม โกง อะไรโกงหมดเกเรอ่ะขโมยข้าวพระขโมยยายเยยก็ด่าแล้ว ความคิดที่ยังเป็นพระไม่มีเลยครับ เล่นสนุกสนุก ยายก็ว่าเลยบอกระวังเดี๋ยวเองพูดอย่างเงี้ยระวังฟ้าผ่า หลวงพ่อบอกก็โดนมาแล้วเพราะยายแช่งมา ก็โดนฟ้าผ่ามาหลวงพ่อ นะมันแป๊บขึ้นมาแล้วก็ลงไปเลยอย่างเงี้ยมันก็เลย ไม่ได้ หนักหนาสาหัส น่าจะเฉียดเฉียด ลงที่อื่นแล้วก็ มาโดนกระทบท่าน โดนหมดครับมันบอกไม่ได้ มันพูดแล้วบอกไม่ได้อะ มันเรื่องครับว่าเมื่ออะไรอธิบายไม่ได้ด้วยหลัก เหตุผล ทางวิชาการมันก็จะเข้าโหมดกฎแห่งกรรม ไปฟังหมอทางเลือกบาทเดียวเนี่ยเยอะคุยเรื่องนี้เยอะมากมาก และมีอยู่เรื่องที่เพิ่งฟังมา อะไรเด็กผู้หญิงอ่ะระลึกชาติได้แล้วก็รอพ่อ พิมพ์วดีหรืออะไรเนี่ย นั่นแหละ อยู่ท่าน้ำศิริราชตายท่าน้ำแล้วก็พ่อเป็นหมอเนี่ยก็มาเข้า เพราะปวดหัวมากปวดกะโหลกมาก ลูกก็มาเป่าให้ว่าลูกก็มาช่วยบอกพ่อ ต้องผ่าตัดเพราะว่าพ่อทำอะไรเนี่ยลูกสาวเนี่ย แล้วมีคนในห้องนั้นเนี่ย ที่หมอไปนอนเนี่ยหมออาจชื่ออะไรเนี่ยไปฟังในหมอโอ้สนุกเรื่องนี้ แล้วคุณจะเหลือเชื่อ หมอก็รู้แล้วก็หมอก็คุยกับวิญญาณเด็กที่ตายที่ห้องนั้นแต่ไม่ใช่ลูกสาวนะ เด็กที่ตายในห้องนั้นยังไม่ได้ไปเกิด แล้วพยาบาลกับภรรยาของหมอก็อยู่ในห้องนั้นก็เห็นคุยกับอากาศเนี่ยไอ้โน่นไอ้นี่ ไปฟังได้ของหมอเนี่ยแล้วคุณจะรู้ว่าไอ้เรื่องพวกนี้ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเพราะหมอเป็นคนเล่าคนที่เจอเอง แล้วก็ดัง หมอทางเลือกเนี่ยบาทเดียวเนี่ย ท่านเป็นวิทยาศาสตร์เลยแล้วก็แปลธรรมะที่มัน เหนือจริงเนี่ย ไปในทางวิทยาศาสตร์ให้โยมเข้าใจ ดังนั้นตัดเรื่องฤทธิ์ไปได้เลยท่านจะไม่อธิบายเรื่องฤทธิ์เลย และโยมจะได้ ความรู้ตรง